อันนี้ก็จะเป็นงานเทสถังต้มน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ ไอตัวที่เห็นนี่จะเป็นของจรวด แปดจุดห้า ลิตร ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟปกติ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้ถ้ามันเสีย เราสามารถจะแกะตูดแล้วก็ซ่อมได้เลย ก็คือการซ่อมเนี่ยมันจะง่ายกว่า ง่ายกว่าพวกกลุ่มที่มันเป็นดิจิตอล ปรับก็คือสามารถจะให้ช่างไฟฟ้าท้องถิ่นใช้ได้ แต่ว่าการรับประกันก็คือรับประกันที่บริษัทอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าการรับประกันส่งบริษัทเนี่ยงานซ่อมจะค่อนข้างช้า ถ้าเกิดเป็นไปได้ตัวนี้ถ้ามันซ่อมได้ก็คือช่างไฟฟ้าปกติ อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้จะเป็นถังต้มน้ำไฟฟ้าของดิจิตอลของนกนางนวล ตัวนี้ก็จะมีการปรับอุณหภูมินะคะ ก่อนเริ่มแรกจริงๆก็คือมันก็มีการเซต เพราะว่าอย่างงานที่ร้านก่อนจะส่งของให้ลูกค้าทุกอย่างเราจะ ค่อนข้างจะขออนุญาตลูกค้าในการ เช็คของให้ลูกค้าก่อนนะนะคะ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศ ตัวนี้ก็รูปแบบมันจะเป็นดิจิตอลนะคะ ก็มีปรับอุณหภูมิ ตัวนี้การรับประกันก็เป็นการรับประกันของบริษัทไทยสแตนเลสโดยตรง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีการเสียการอะไรพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยช่างท้องถิ่นทั่วไปจะไม่ค่อยจะซ่อมไม่ค่อยให้ได้แล้ว มันจะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับ ตัวของจรวดนะคะ สอบถามเพิ่มเติม ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมหรือว่าขอใบเสนอราคาก็สามารถจะขอในอีเมล sales at cr houseware dot com ได้นะคะ หรือว่าโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ถ้าเกิดจะต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติม ยังไงก็โทรมาได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ